ไม่ค่อยได้บอกใครว่าตาข้างซ้ายผมครับ จะมองเห็นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นอาการเรียกว่า
ตากุ้งยิงถูกไหม
ถูกต้อง
ดูผู้หญิงแก้ผ้าตั้งแต่เด็กๆอืม
ผู้ชาย
ยอดเยี่ยม
ตาซ้ายผมจะเป็นจอประสาทตาบวมน้ำ
อะไรคือโรคจอประสาทตาบวมน้ำ
สมมุติว่าแสงเข้ามาใช่ไหมแล้วมันก็จะมีจอรับภาพ ซึ่งธรรมดาถ้ามันเรียบอะภาพก็จะเป็นปกติ แต่พอมันบวมน้ำอะคืออาการเหมือนแบบความดันหรืออะไรไม่รู้มันดันปริปั๊บแล้วเลือดมันไหลเข้าไป จอประสาทจะบวมขึ้นมาตึ้งหนึ่งเป็นเหมือนตุ่มอะ
มันไปบวมตอนไหนอะ
หมอบอกว่าโรคนี้เกิดจากภาวะเครียด สิ่งที่สังเกตได้อันแรกก็คือพอเรามองไปปั๊บภาพมันจะไม่ชัด แต่ตอนแรกเราคิดว่าแบบเฮ้ยเพราะว่ามันตอนกลางคืนป่าวะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เพราะว่าเราเหมือนแบบลองหลับตาขวาดูภาพชัดปกติ พอหลับซ้ายปั๊บมันจะมีดวงเป็นดวงกินพื้นที่ของ vision ตาซ้ายไปนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าตอนนี้เวลาคุณมองด้วยข้างซ้ายข้างเดียวมันจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก vision ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันมืดหรอ
ตอนนี้ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นลดลงมาเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่มืดแล้ว
โอ
เพราะว่าเหมือนเลือดมันโดน
้
drain ออกไปแล้ว แต่ปัญหาก็คือว่าจอประสาทตายังบวมอยู่ เพราะฉะนั้นภาพที่คุณเห็นนะถ้าคุณเห็นเส้นตรงอย่างนี้ใช่ป่ะผมจะเห็นเส้นตรงเป็น
อยู่ในจุดหนึ่ง
ใช่ไอ้ตรง สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะจะยึกยือยึกยือ
จากภาพตอนนี้เวลาเรามองเราเห็นแบบเนี้ยของคุณอยู่ตรงไหน
แม่งตรงกลางเป้งเลย
โอ้โห
พยายามจะคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราแบบพยายามมองเหลือบไปซ้ายไปขวาไม่ได้เพราะมันอยู่ตรงกลางหมอบอกว่ามีวิธีการรักษาแต่มีเปอร์เซ็นต์ error ที่จะทำให้ตาบอดได้อยู่ประมาณแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
จ้า
เราก็แบบมันก็น่าเสี่ยงอยู่แต่ที่ไม่ทำเพราะว่าหมอบอกว่าอ๋อวิธีการเหรอก็เอาเข็มใช่ไหมจิ้มเข้าไปในตาผมก็แบบเดี๋ยวก่อนนะหมอไม่ใช่เลเซอร์ไม่ใช่อะไรเหรอเอาเข็มจิ้มเข้าไปเลยในตาขาวแล้วก็เหมือนแบบฉีดยาหรืออะไรเข้าไปไม่รู้เพื่อเมื่อเพื่อไปปิดรอยตรงนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
เราก็แบบงั้นผมไม่ทำ
ของคุณนี่ก็มีปัญหาเหมือนกันปัญหาคุณคือสายตาสั้นตั้งแต่เด็กผมพูดถูกไหม
ใช่ตอนเด็กๆอ่ะผมไปร้านแว่นตอนมันแปดหรือสิบขวบมั้งแล้วแม่พาไปวัดสายตาแล้วผมอ่ะกลับมาต้องใส่แว่นจำได้กลับมาแม่ร้องไห้
เสียใจที่ลูกต้องสายตาสั้น
พอดีวันนั้นก๋วยเตี๋ยวหกอะไรหรอวะ
เอาเรื่องจริงเอาเรื่อง
เอาไปชงมาเนี่ย
เป็นเรื่องจริงแม่เสียใจมากร้องไห้บอกลูกสายตาสั้นแต่เด็ก
จริงแม่เสียใจแม่เสียใจ
ครั้งแรกที่พี่รู้ว่าสายตาสั้นน่ะคือมันเป็นปัญหายังไงพี่แบบบอกแม่ไหมแม่ทำไมอันนี้ไม่ไม่ชัดเลยอย่างนี้เหรอฮะ
รู้สึกว่านั่งอย่างเงี้ยแล้วทำทำอย่างเงี้ย พ่อก็เดินมาแบบเฮ้ยอย่าทำตาอย่างนี้ได้ไหมแบบทำไมยังทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณเริ่มสายตาสั้นตอนอายุเท่าไหร่นะ
แปดขวบสิบขวบอะ
มันคือปอะไรปสามปสี่ป่ะ
ปอแบบ
สี่ภาษาภาษีเออ
ปสามปสี่
ปอแบบปอเลยอะ
ช่วงเล่นเกมเลยอะช่วงแฟมิคอม
เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าชอบวาดรูปไงแล้วตอนเด็กๆอะชอบปิดไฟแล้ววาดรูป
อ่า
จอเล็กๆอย่างเงี้ยไฟมืดๆแล้วก็แอบเล่นเกมบ้างแอบอะไรตอนกลางคืนอะ
นี่เขาเลยสายตาสั้นแต่เด็กแปดร้อยป่ะ
ตอนเด็กคือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็เถิบมาเป็นสองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยมันมีช่วงที่มันช้าลงเหมือนกันนะเหมือนพอใส่ถ้าเลนส์มันแบบใกล้ๆกับระยะแล้วเราไม่ต้องเพ่งมากอะเราไม่มีพฤติกรรมแบบ
แต่คุณไปเร็วอ่ะ
อย่างเงี้ยมันจะช่วยอยู่นิ่งได้ยิ่งเอียงนี่มีรถด้วยนะ
คุณน่ะปัญหาตาคุณคืออะไร
เอาจริงๆเลยคือตอนนี้ไปตรวจล่าสุดมาเขาบอกว่าความดันตาสูง
เออ
แล้วพอบอกว่าเขาบอกว่าความดันตาสูงเนี่ยเขาบอกว่ามีสิทธิ์อาจจะเป็นต้อได้ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ชอบเป็นต้อนะ เพราะว่าตอนที่พี่ชาคริตเขาแสดงเนี่ยสนุกมากเลยกับพี่อู๊ดด้วยเนี่ยเพราะว่ามีหลายตอนด้ว่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช
ไอ้บ้าเอ้ยนั่นเป็นต่อ
ขอบคุณครับ
โค้ดล่ะ
คุณเคยรู้จักเคยเห็นลูกน้ำไหมยึกยักยึกยักเห็นไหมที่เวลาเราส่องในกล้องยึกยักยึกยักอะของผมเนี่ยมีอย่างเงี้ยลูกน้ำอะลอยอยู่เต็มเลย
อันนี้คือวุ้นตาเสื่อม
วุ้นตา เคยทำนับแล้วได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว
วุ้นเสื่อมนี่เป็น วี เจ ป่ะ
ไอ้วุ้นเส้นโอ้โหผมคิดว่ามันเริ่มจากไปเที่ยวต่างจังหวัด
เอา
แล้วชอบมองท้องฟ้านั่งอยู่ริม
เที่ยวทะเล
ไอ้นั่งโง่ๆริมทะเลระวังเลยนะแล้วไม่ใส่แว่นดำอ่ะระวังเลยตาพังหมด
เรามีการเพ่งการบีบตัวของดวงตาอย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสให้วุ้นตามันเสื่อมมากขึ้นถ้าวุ้นตาเสื่อมมากๆมันก็มีโอกาสให้ตัวจอประสาทตาของเรามันพังทลายมันฉีกขาดลงมาได้เพราะวุ้นตามีหน้าที่พยุงตัวจอประสาทตาของเราอยู่
นึกว่าวุ้นตาเสื่อมก็ก็แค่วุ้นตาเสื่อมไง
ไม่ครับมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่จะไปเป็นโรคตาอื่นได้อีก
อ่าเพราะเราต้องดูแลตากันดีๆนะ
โค้ชเนี่ยเขาจะเป็นอยู่โลกหนึ่งคือเป็นโรคหลับคาคอนแทคเลนส์ผมเนี่ยจะเจอเขาเนี่ยฮะนอนอยู่ตรงโซฟาที่บ้าน <laughs> แล้วก็ตื่นมาเหมือนตาแบบติดกับคอนแทคเลนส์อ่ะเพราะว่าเขาดื่มมา
เมื่อก่อนสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้เนียบละไม่แต่ว่านี่ต้องต้องดูดีๆถ้าใครใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับวันนี้มีความรู้มาให้แล้วกัน
เดี๋ยววันนี้จะมีการตรวจตาซึ่งเขาบอกว่าเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจ
ผมตรวจก่อนเลยเพราะว่า
คุณไปก่อนเลยได้ไหม
ไปเลยไปเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ เค ที Optic นะครับร้านแว่นตาศูนย์เลนส์ progressive นะครับที่เมกาบางนาก่อนจะเริ่มตรวจอธิบายอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง AirDot นะครับซึ่งเขาก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการตรวจจอประสาทตาให้เราตรวจประเมินว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นจอประสาทตาเสื่อมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ดูร่องรอยของโอกาสที่จะมีโรคต่างๆนะครับจากตัวเส้นเลือดที่มันวิ่งอยู่ด้านหลังตัวกระบอกตาของเราเดี๋ยวนี้อ่าโน้มตัวมานะครับชิดตรงนี้เลยนะครับมองตรงมันจะมีแสงสีเขียวอยู่นะครับมองตรงที่แสงสีเขียวนะครับ
ตรงนี้เห็นตาพี่เอ็ดแล้วอะ
อันนี้ก็คือตัวขั้วประสาทตาเสร็จแล้วครับเงยหน้าได้เลยพักสายตานิดนึงจุดดำๆตรงนี้คือจุดที่รับภาพได้ชัดที่สุดบนดวงตาเรา
เมื่อกี้ที่เขาอธิบายเขาบอกว่าจุดที่ดำคือจุดที่จะเห็นภาพชัดซึ่งแบบนี้ตาขวาตรงดำชัดแต่ถ้าคุณดูตรงฝั่งที่ตาเอสมีปัญหาเนี่ยตรงนั้นอ่ะมันเป็นขาวๆหลวมๆนะมันเป็นขอบดำแต่ขาวหลวม
ปกติมันต้องดำ
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
อันนี้คือจุดที่เป็นตำหนิ
ซึ่งมันวงใหญ่พอสมควรเลยนะฮะ
มันกินพื้นที่เกือบหมด
แต่เดี๋ยวนี้คุณยังใส่คอนแทคเลนส์อยู่ไหม
ไม่ได้ใส่แล้วเพราะว่าเริ่มสายตายาวถ้าเมื่อก่อนเนี่ยช่วงหนุ่มๆเลยนะยี่สิบอะไรเงี้ยจะใส่คอนแทคเลนส์เป็นหลักไม่ค่อยใส่แว่นแต่พอสี่สิบปั๊บสายตายาวถ้าเราใส่คอนแทคปั๊บมันจะมีอาการแบบ
สั้นๆยาวๆใช่สั้นๆยาวๆแต่อุ่นใจเดี๋ยวนี้เขามีคอนแทคเลนส์แบบใหม่ที่มันดูได้ทั้งสั้นและยาวเดี๋ยวนี้มีแล้วเดี๋ยววันนี้มาลองวันนี้มาลองจริง
เออวางโทรศัพท์นี่มองไม่เห็น จริงเหรอครับ
เราเรียกว่า contact lens bifocal ครับคือ contact lens แบบนี้มันจะรองรับเรื่องของสายตาสั้นกับยาวถ้าเป็นแว่นแว่นมันจะแบ่งโซนใช่ไหมครับมองตรงคือมองไกลแล้วก็ไล่ลงมาเป็นกลางกับใกล้อ่าแต่ว่า contact lens มันเป็นวงกลมทีนี้รูม่านตาเราอ่ะเขาจะหดขยายได้ contact lens ก็ใช้หลักการนี้เข้ามาช่วยโดยการที่วงรอบนอกที่เน้นในเรื่องของการมองระยะไกลอ่าส่วนวงรอบในเล็กๆอาจจะประมาณสักสามมิลจะมีการเสริมค่าสายตายาวเข้าไปให้เพราะฉะนั้นเวลาเรามองใกล้อะครับแล้วเราเพ่งมองเนี่ยรูม่านตาเราจะหดเล็กลงมามันก็จะไปโฟกัสไอ้ตรงสามมิลเล็กๆตรงนั้นเราก็จะมองใกล้ได้ดีขึ้นผ่านคอนแทค
อีกหนึ่งความเชื่อครับที่ มีหลายท่านเข้าใจผิดคือการนอนตะแคงและเล่นโทรศัพท์นอนตะแคงดูทีวีจะทำให้คุณสายตาเอียง no ไม่เกี่ยวสายตาเอียงคือเกิดจากดวงตาคนเราอ่ะเราจะคิดว่ามันเป็นวงกลม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันจะออกรีนิดๆทีนี้ปัญหาก็คือว่าคุณเคยเรียนพวกฟิสิกส์ไหมการหักเหของแสง
ไม่เคยเรียนครับ
เอ่อจำไม่ได้ครับสอบตกฮะ
ไร้การศึกษา ออกไปข้างนอกเลยคุณพอจะจำได้ไหมล่ะมันจะมีเลนส์อย่างนี้พอแสงวิ่งมาแล้วมันจะหักเห
หักแสงอ่าอ่า อ่า
แล้วมารวมกันเป็นโฟกัสอยู่ตรงนี้ให้คุณลองคิดว่าตาของคุณเนี่ยในแกนตั้งแล้วกันในแกนตั้งมันโค้งเท่านี้เพราะฉะนั้นแสงมันก็จะไปรวมกันจุดหนึ่งแต่แกนนอนอ่ะเหมือนตาคุณอาจจะโค้งไม่เท่ากับแกนตั้งมันก็จะทำให้แสงที่มาอย่างเงี้ยไปรวมกันอีกจุดหนึ่ง
อืม
ก็จะเป็นภาพซ้อนภาพเวลาตอนขับรถตอนกลางคืนคุณจะเห็นชัดว่าแบบแสงมันจะแบบเหมือนไมเคิลเบย์กำกับอะ <laughs> เวลาคุณขับรถอะเออแสงมันจะแบบชี้ๆออกอย่างเงี้ยนั่นคือคนสายตาเอียง
เนาะ อืม
อ่าซึ่งก็แก้ได้ด้วย
ทั้งคอนแทคเลนส์ทั้งแว่นตา
อ่า
ครับ ดีวันนี้มาลองหมด
สมมุติว่าคนทั่วไปมาที่ เค ที Optic คือบริการนี้ต้องเสียเงินอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ครับตัวนี้เราเอาเครื่องนี้มาเพื่อตรวจให้ฟรีบางท่านเข้ามาเนี่ยกังวลเรื่องของโอกาสการเกิดโรคตานะครับไม่รู้ว่าถ้าวัดค่าสายตาอย่างเดียวแล้วมันมันใส่แล้วมันโอเคไหมหรือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากโอกาสความเสี่ยงของโรคหรือเปล่าตัวนี้เราก็เอาเข้ามาเพื่อ service ตรงนั้น
ถ้าฟรีอย่างเงี้ยผมว่าดีเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีเวลาไปนัดกับคุณหมอคุณหมอบอกผมมาว่าตาคุณควรเช็คทุกปี
อืม
โดยเฉพาะผมอะที่มีปัญหาอย่างเงี้ยหมอบอกว่ามาหากันทุกปีเถอะหมอจะได้ดูว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเพิ่มหรือเปล่าซึ่งถ้ามีอย่างนี้ก็ก็ดีอะเพราะคุณมาเดินห้างอะไรคุณก็เข้ามาง่ายกว่า
เนาะ
เข้ามาเหมือนเป็นการ recheck ครับถ้าเราเจอความผิดปกติเราก็จะแนะนำว่าควรหาหมอนะครับเพราะว่าเครื่องเขาจะประเมินมาให้เลยถ้าใครที่ความผิดปกติเยอะเขาก็จะขึ้นแถมมาให้เลยว่าคุณควรหาหมอแล้วนะก็พวกนี้จะเป็นในเรื่องของการประเมินให้เราจะไม่ฟันธงว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ
ดีครับ โอเค
คืออันนี้เป็นการคัดกรองเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เขาก็จะตรวจจากร่องรอยโอกาสการเกิดโรคที่มันแสดงอยู่บนตัวเส้นเลือดหรือบนตัวดวงตาของเรา
ซึ่งอันนี้เป็นแค่การประเมินนะแต่ถ้าแบบเอา detail แบบละเอียดละเอียดต้องไปหาคุณหมอเลย
ใช่มันคือการประเมิน คุณหมอใช่ครับ
ใช่
นะครับ
ซึ่งอันนี้ถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยมันสูงเกินไปแล้วเรากังวลเราก็สามารถไปหาคุณหมอต่อได้
ครับ คุณเคยใส่คอนแทคเลนส์ไหม
ไม่เคยครับ
เริ่มจากข้างขวาก่อน
ครับ
ถอดแว่น
อ๋อต้องต้องเลือกสอบแว่นก่อน
ถอดแว่น
โอ้โหว่ากล่าวว่าแบบอุ้ยใส่ไม่ได้ติดแว่น โอ้
เหตุผลเมื่อกี้ได้คุยกับทีมงานบอกว่าเหตุผลที่ให้เริ่มใส่ข้างขวาก่อนจะได้จำว่าทุกครั้งให้เริ่มจากขวา
ไม่ได้เป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดแต่คือเป็นเหมือนแบบให้ทำให้เป็นนิสัย
ไม่ใช่ ผมเมมเมมเป็นฝั่งซ้ายไปแล้วผมก็จะซ้ายก่อนตลอดเวลา
อ่ะแล้วแต่ความเคยชินนะอ่ะโอเค
อ้าวพอละคุณฉีดแค่นี้พออ่ะทีนี้คุณเอานิ้ว
ลงไปควานหา
ลงไปควานขึ้นมาลงไปเลยลงไปเลยมันโดดเนี่ยแล้วก็ดึงเอาขึ้นมาอ่าหนูขึ้นแล้วนะ
อ๋อ
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ด้านที่ถูกต้องที่ต้องใส่ตาคือด้านที่ชนกับนิ้วคุณคุณเอาเนี่ยวางไว้ตรงโน่นโน่นคุณวางคุณเอาเนี่ย
ตั้งก่อนเราต้องตั้งให้เป็นถ้วยอยู่บนนิ้วก่อน
อ่ะคุณถนัดซ้ายคุณเอาให้มันมาอยู่บนนิ้วซ้ายอ่าใช่ผมล้างมือไปแล้วไม่ต้องกลัวอ่าแล้วคุณก็เอานิ้วโป้งช่วยเอามา อ่ะวางมาเอาถูกต้องถูกต้องเบาๆเบาๆให้มันเป็นรูปกลวยไว้ให้มันเป็นรูปกลวยอ่ะผลักมาขึ้นมาตั้งมาตั้งมันขึ้นมา
ตั้งขอบ
อ่าค่อยๆผลักมันนุ่มๆนุ่มๆทีนี้ขั้นตอนต่อมาคือเดี๋ยวเราจะต้องเอาไอ้นิ้วเนี้ย ใส่เข้าไปวิธีการคือคุณเอานิ้วกลาง แหกอย่างเงี้ย
นิ้วกลางขึ้นมาอย่างงี้อ่า
ใช่ไหมนิ้วกลางแหกลง
อ่าแล้วไงต่อ
นิ้วกลางนี้ตามนี้แหกแหกตาอ่าแล้วคุณก็ค่อยแล้วคุณก็เล็งแล้วคุณก็มองให้ไอเลนกลมๆ
เหลือกล่างด้วยเออ
อ่าแล้วคุณก็เล็งให้คุณต้องทำให้ตาดำมันเต็ม complete กลมๆลูกเต็มลูกก่อนไม่งั้นมันจะลงไปไม่ได้อ่าคุณแหกให้มันเป็นชัดๆก่อน จากนั้นเราคุณมองตรงเลยแล้วคุณก็เอาเลนเข้าไปมันจะแปะเข้าไปเลย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังที่ผมให้เขาลองคืออย่างนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมได้ไปลองใส่คอนแทคเลนส์คนสอนเป็นพี่ผู้ชายคนนึงผมขอกราบขอบคุณนะไว้เลยนะที่นี้เขาอยู่เงียบผมมาหนึ่งชั่วโมง
จริงเหรอ
แล้วเขาพูดว่าไม่เป็นไรใส่คำใหม่ครับคือมันต้องใจเย็นๆน่ะเพราะว่ามันรีบไม่ได้มันครั้งแรก
เปิดที่ขอบตาเลยครับ
เปิดให้ได้เต็มลูกก่อน
เปิดขอบตาเลยครับแบกขอบตาออกมาเลยครับ
กูช่วยไหมเดี๋ยวกูดึงล่างไอ้คนดึงบน
อ่ะแล้วคุณเอานิ้วตรงๆไปอย่าไปปิดเข้าไปเลยเออเนี่ยมันจะเป็นปิดอย่างนี้แหละ
เราจะรู้สึกเหมือนนิ้วจะจิ้มตาตัวเองอ่าแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับเราล้างมือสะอาดแต่แตะตาได้
หลายๆท่านที่ใส่แว่นอาจจะเริ่มถามตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันจำเป็นต้องใส่คอนแทคเลนส์ไหมนะฉันใส่แว่นดีๆก็ได้ครั้งแรกที่ผมต้องใส่คอนแทคเลนส์เลยนะครับผมเป็นคนเล่นบาสแล้วคุณเคยโดนลูกบาสกระแทกหน้าตอนใส่แว่นมาไอ้ขาของแว่นอ่ะมันจะจิ้มลงไปตรงนี้ไว้แล้วเลือดผมไหลหลังจากนั้นผมก็เลย
คอนแทคเลนส์
คอนแทคเลนส์เถอะครับ
มีคำถามครับหลายๆคนนะมีความเชื่อว่าเฮ้ยน้ำที่อยู่ในตลับตัวคอนแทคเลนส์เนี่ยมันต้องเป็นสารแน่เลยเวลาเอาออกมาห้ามใส่ก่อนต้องล้างน้ำล้างน้ำเกลือก่อนต้องอะไรอย่างนี้จริงไหม
ตัวนี้เขาทำให้มันมีความใกล้เคียงกับน้ำตาของเราเพราะงั้นเนี่ยเราสามารถถอดแล้วก็ใส่ได้เลยไม่ต้องล้างถ้าไปล้างน้ำเกลือเดี๋ยวประสิทธิภาพคอนแทคเลนส์ก็จะเสื่อมครับมันก็ยิ่งตายแห้งมันจะทำให้คอนแทคเลนส์มันยิ่งแห้งไวยิ่งรายเดือนอ่ะเราใส่บางทีเราใส่ได้ไม่ถึงเดือนอยู่แล้วมันแห้งใช้น้ำยาที่ล้างคอนแทคเลนส์เฉพาะดีกว่า
อ๋อครับ แหกตาให้เต็มวงสีดำก่อนอ่าแล้วก็
อ่าครับแบบนั้นถูกแล้วครับ
เอาเข้าไปเลย
แตะช้าๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มพัฒนาว่ะไอ้นั้นมันพัฒนาว่ะ
ใช่ใช่ ข้างบนสูงอีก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 ใช่ใช่เข้าแล้วเข้าแล้ว ปล่อยเข้าไหม เฮ้ยอีกเกือบแล้วเกือบแล้ว
ดันขึ้นครับดันขึ้นโอเคปล่อยมือกระพริบตาครับโอเค
เกือบแล้ว นั่นแหละปล่อย ปล่อย กระพริบตาเบาๆกระพริบตาเบาๆเบาๆเบาๆกระพริบตาเบาๆ
กระพริบตาเบาๆ ปล่อยปล่อยกระพริบตาก่อนครับอ่ะ
อ่ะเปิดตาเปิดตาเข้าไปแล้ว
กระพริบตา
มึงลองหลับตาข้างซ้ายก่อนแล้วดูข้างขวาชัดไหม อ้าวงงงงงง หลับหลับข้างนี้หลับข้างนี้หลับข้างนี้
เอามือปิดก็ได้ครับอ่าซับน้ำตาก่อนครับซับน้ำตาก่อน
ขวาชัดไหม มองไปข้างนอกชัดไหมชัดไหม
เออเก่งว่ะ
เออ
เข้าไปแล้วไหนมองหน้าดิ เออเข้าไปแล้วนี่อยู่ตรงตาแล้ว
ซับน้ำตาหน่อย
แล้วอย่างนี้คือแบบเราสามารถถูตาเช็ดตาแต่ขยี้ตาไม่ควรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแนะนำให้เป็นการซับอ่าเอาทิชชู่ซับ
อ่ะลองใส่อีกข้างไหม
คุณท้าทายผมเหรอ
ตอนนี้พอเราเข้าใจหนึ่งข้างแล้วมันจะเริ่มรู้ทริคแล้วอ่า
มันจะเร็วละมันจะเร็วละ
ระหว่างที่แนทใส่ตาซ้ายนะครับผมมีคำถามว่าวันนี้มีไอตัวคอนแทคเลนส์ที่ได้ทั้งสั้นทั้งยาวเหมือนเลนส์ progressive ให้ลองไหมครับ
โอเคครับสำหรับตัว Contact Lens Multifocal ที่เป็นสายตาสั้นแล้วก็สายตายาวตามวัยครับเนื่องจากว่ามันมีความหลากหลายของค่าสายตาที่เยอะมากๆเราจะไม่มีเก็บสต็อกหน้าร้านนะครับแต่พอเรามีการวัดสายตาเสร็จเราจะส่งข้อมูลค่าสายตาตัวนี้ไปให้ Johnson and Johnson
ใกล้แล้ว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 
เปิดขนตาบนขึ้นไปเลยครับเปิดตรงขอบตาครับรวบขนตาขึ้นไปเลยครับ
ที่เวลาเราใส่อะเราคือวางไว้เลยตรงๆหรือว่าเราพยายามวางไว้ด้านไหนก่อนไหมฮะ
ใช่ จริงๆแตะแตะขอบล่างก่อนก็ได้ครับแล้วก็ดันอย่างนี้ถ้าเราแตะอย่างเงี้ยไม่ถนัดอะแตะขอบล่างก่อนครับแล้วก็ดันนิ้วขึ้น
ส่วนถ้าเป็นเรื่องคอนแทคเลนส์นะครับอยากให้ลองมาคุยกับ คนจำหน่ายก่อนนะจะได้ได้ข้อมูลว่าคุณอยากได้แบบไหนไลฟ์สไตล์เป็นยังไงจะเอาเป็นรายวันรายสองอาทิตย์รายเดือนยังไงลองมาคุยดูแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายละสั้นยาวโอ้โหมันเยอะมากเลยอ่ะมีประจำอะไรแล้วก็มีแบบสีด้วยใสก็มีเพราะฉะนั้นลองมาลองดูนะครับแล้วก็ถ้าใส่ไม่เป็นแบบนี้มาที่ร้านเนี่ยจริงๆผู้เชี่ยวชาญดูให้
ใช่
ดีกว่าสอนใส่ดีกว่าตอนนี้คุณใส่เสร็จสองข้างแล้วเนี่ยคุณลองมองรอบๆรู้สึกไงบ้าง
มันหนึ่งเบามันอาจจะรู้สึกไม่แตกต่างมากเพราะว่ามันเหมือนใส่แว่นมันก็เลยจะทำให้ชัดแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกน่าจะเป็นเรื่องของแบบมันไม่มีอะไรมันหนีบหูไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออมันคล่องตัวนะ
แล้วคุณรู้สึกไหมว่าเมื่อก่อนชีวิตมันจะมีกรอบอะเนี่ยที่ชัดตอนนี้มันไม่มีแล้วนะลองดูดีๆมันไม่เหลือกรอบอะนะ
ใช่แล้วมัน แม่งเป็นอิสระแบบหนึ่งเลยนะ
ใช่
แล้วตอนที่ผมใส่แว่นบางทีอ่ะมันมีมันมี moment ปวดตาใส่แว่นนานๆแล้วปวดตาแต่อันนี้แบบผมใส่แล้วรู้สึกเหมือนแบบเราไม่ได้ใส่แว่น แต่เราชัดเท่าเดิม
คุณnatty คุณใส่ได้นี่ไม่นานนะเนี่ย
ใช่ผมไม่ถึงชั่วโมงนะ
เฮ้ยคุณใส่ได้เก่งมากคุณเก่งมาก
มีอาจารย์ดีมีอาจารย์ดี
เก่งมากเก่งมาก
เมื่อกี้มีน้องจับเวลาให้บอกว่าใช้เวลาสามสิบนาทีใส่สองข้าง
ถ้าพี่นะทำได้คุณก็ทำได้เผื่อสนใจอยากมาลองคอนแทคเลนส์
การใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราเดินเข้าไปที่ร้านซื้อแล้วเราเอาไปใส่เองโดยที่เรายังไม่มีความรู้อันเนี้ยไม่ดีนะครับเพราะว่าการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมันมีวิธีที่ถูกต้องเมื่อกี้ที่เราลองกันนะครับมันมีวิธีการเปิดตาการทำความสะอาดต่างๆนะครับการดูคอนแทคเลนส์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ดีเราซื้อไปเราใส่แบบไม่มีความรู้เนี่ยมันเสี่ยงที่จะมีในเรื่องของสิ่งสกปรกเจือปนในคอนแทคเลนส์นะครับเพราะว่าไม่มีคนช่วยดูแนะนำให้เข้ามาที่ เค ที Optic นะครับเพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ช่วยทั้งในเรื่องของการตรวจวัดสายตาดูค่าสายตาที่เหมาะสมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสอนใส่คอนแทคเลนส์ทาง เค ที Optic เนี่ยเป็นเครือที่เราขายคอนแทคเลนส์ที่เป็นตัวพรีเมียมมากที่สุดในประเทศไทย
ผมอยากใส่ขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แว่นหนึ่งอันสมมติหมื่นหนึ่งค่าเลนส์ผมประมาณสองหมื่นแล้วถ้าเกิดเวลาผมมีแว่นหลายๆอันแล้วแบบเปลี่ยนอะแว่นสายตามันต้องแบบเปลี่ยนเป็น generation อันเดียวกันอะคุณมีแว่นสามอันค่าเลนส์
เปลี่ยนเลนส์ยกชุด
หกหมื่นอย่างเงี้ยเออถ้าอีกหน่อยแบบใส่อย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนแว่นอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
พอจะถามราคาคร่าวๆของพวกคอนแทคเลนส์ที่มันมีทั้งสายตาสั้นและสายตายาวได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่
ตัวนั้นจะอยู่ที่ประมาณกล่องละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเป็นรายวัน
มีกี่คู่ครับ
สิบห้า คู่
โอ้น่าสนใจ
แต่ว่าสมาชิกของ My Acuvue นะครับ เรามีส่วนลดให้ แล้วก็คะแนนทุกครั้งที่เราซื้อมันก็จะมีคะแนนสะสมเข้าไป แล้วก็เอาคะแนนตรงนี้แลกเป็นส่วนลดอีกได้ แล้วก็สิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย
รับสมัครได้ยังไงครับ
แค่เข้ามาที่ทาง เค ที Optic ครับ ทางเราก็จะให้สมัคร ไลน์ของทาง Actiview กรอกสมาชิกต่างๆนะครับว่าเป็นลูกค้าที่ซื้อที่ เค ที Optic แล้วเนี่ยพอเข้ามาครั้งต่อไปเราก็แจ้งชื่อนะครับที่เหลือพนักงานเราจัดการให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกระบวนการการตรวจวัดสายตานะครับการหาค่าสายตาที่เหมาะสม แล้วก็การเบิกคอนแทคเลนส์ทดลอง
โอ้อันนี้คือใส่แล้วเบลอแล้วนะฮะตอนนี้
ใช่เพราะว่ามันเหมือนเรากลับไปสั้นเหมือนเดิม
ก็เหมือนใส่แว่นสองอันซ้อนกันละมันก็มึนๆหน่อย
ใช่
ก็ไม่ต้องใส่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าถ้าจากคนที่ใส่แว่นอยู่ประจำเนี่ยครับก็คือเลนส์ของคุณเนี่ยเวลาใช้งานอ่ะมันจะมีรอยใส่คอนแทคเลนส์มันจะไม่มีรอยไงมันก็จะใสขึ้น
สุดท้ายครับฝากร้าน เค ที Optic ไว้หน่อยครับ
ขออนุญาตฝาก เค ที Optic ของเราเนี่ยสามารถเข้ามาตรวจวัดสายตา แล้วก็ตรวจสุขภาพสายตานะครับแล้วก็หาซื้อคอนแทคเลนส์ที่ร้าน เค ที Optic นะครับแล้วก็สามารถรับบริการทั้งเรื่องของการตรวจวัดสายตาฟรีตรวจสุขภาพสายตาฟรีแล้วก็รับคอนแทคเลนส์ทดลองนะครับซึ่งเรามีสาขาให้บริการครอบคลุมกว่าร้อยสาขาทั่วประเทศ นอกจากนี้พอมีการรับสินค้าไปนะครับหรือซื้อสินค้าไปใช้แล้ว ถ้าไม่ถูกใจสามารถเปลี่ยนได้
อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก สุดท้ายขอบคุณคอนแทคเลนส์นะครับ Johnson and Johnson นะครับ เหมาะกับการใช้จอดิจิตอลนะครับ ลงทุนเลือกคอนแทคเลนส์ที่ดีเพื่อสุขภาพตาที่ดีนะครับ ที่ให้ความสบายตาตลอดวัน ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณกองเชียร์ด้วย แต่ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องนะ
ครับ
คือการถอด
คือคุณบอกผมคร่าวๆได้ไหมตอนนี้ผมยังไม่อยากถอด
ถอดง่ายมาก
อ่ะ
เหมือนเดิมแหกก่อน แต่เอานิ้วสองนิ้วหยิบออกมาเลย
ผมว่าน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย
ง่ายหยิบเลยแล้วปุ๊บออกเลย
ง่ายกว่าเยอะแน่นอน
อ่าปลายหยิบเลย แหกตาก่อนแล้วหยิบเลยครับหยิบเบาๆหยิบเบาๆเบาๆเบาๆใส่ยังไงถอดอย่างนั้นครับพี่แนทเบาๆครับเบาๆต้องมองต้องมองออกมาต้องมองก่อนต้องมองให้เห็นก่อนเออแล้วหยิบใกล้แล้ว ใกล้แล้วพ่อหนุ่ม
โอเค
ถ้าเป็น
ผมสบประมาทมากไป
ถ้าเป็นหนังหักหักมุมนะและนี่ก็คือเหตุผลที่ผมใส่คอนแทคเลนส์มาสามปี
อ่ะเปลี่ยนด้านอ่ะ
ในด้านพักพักพัก
แหกเหมือนแหกเหมือนใส่ก่อนอ่าแหกก็ได้เหมือนใส่แล้วหยิบใช้นิ้วโป้งเนื้อเนื้อโป้งหยิบเออนั่นแหละออกมาแล้วหยิบแล้วหยิบเลยหยิบมาแล้ว
โหเซียน
อ่ะอีกฝั่งหนึ่งง่ายเห็นไหมพี่แนททำครั้งแรกได้เลยดู
เซียนเซียน
เซนแนท
เก่งมาก